พระพุทธศาสนาเข้าสู่ล้านช้างโดยพระนางแก้วยอดฟ้าเชิญพระสงฆ์นิกายเถรวาทจากกัมพูชาเข้ามาเผยแพร่ในล้านช้าง 2. ยุคของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช พระพุทธศาสนามีความเจริญสูงสุด ทรงสร้างวัดที่สำคัญขึ้นมามากมาย 3. หลังจากอาณาจักรลาวได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส พระพุทธศาสนาได้กลายเป็นรากฐานของประชาชนลาวจนเรื่อยมา 4. ครั้งนั้นพระมหาปาสามานเจ้าเป็นหัวหน้าคณะเดินทางมาประกาศพระศาสนาตามคำขอนิมนต์ของพระยาฟ้างุ่ม รวมตัวกันอีกครั้งภายใต้เขตอารักขาของฝรั่งเศสลาวใน พ.ศ. 2436 พรมแดนของรัฐสมัยใหม่ของลาวก่อตั้งขึ้นโดยรัฐบาลอาณานิคมของฝรั่งเศสในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 ภาษาลาวบางครั้งเรียกว่าลาว เป็นภาษากะไดของชาวลาวมีการพูดในลาวเป็นภาษาราชการเช่นเดียวกันกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยซึ่งมักเรียกว่าอีสาน ภาษาลาวทำหน้าที่เป็นภาษากลางในหมู่พลเมืองของลาวซึ่งพูดภาษาอื่นๆ ลาวที่เป็นรัฐชาติสมัยใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นจากอาณาจักรอาณานิคมของฝรั่งเศสในฐานะประเทศเอกราชในพุทธศักราช 2496 ลาวดำรงด้วยอยู่ในรูปภาพแบบอยู่ที่ตัดทอนจากอาณาจักรล้านช้างของลาวในศตวรรษที่ 13 ล้านช้างดำรงอยู่ในฐานะอาณาจักรที่เป็นปึกแผ่นตั้งแต่พุทธศักราช 1357 ถึง แม้ว่าจะไม่มีมาตรฐานอย่างเป็นทางการ แต่ภาษาเวียงจันทน์ก็กลายเป็นภาษามาตรฐานโดยพฤตินัยในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 ทุกวันนี้ลาวได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากฝรั่งเศส ไทย จีน เวียดนาม พม่า และกัมพูชา ประวัติศาสตร์ของลาวมีลักษณะเฉพาะด้วยลักษณะประจำชาติที่กำหนดโดยความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและประเพณี พระราชอาณาจักรของลาว เป็นชื่อของประเทศลาวตั้งแต่ พ.ศ.
2496 จนถึงวันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2518 เมื่อพรรคประชาชนปฏิวัติลาวสามารถล้มล้างระบอบกษัตริย์และสามารถสถาปนา